สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ก็วันนี้นะ <laughs> เสียงขึ้นจมูกนิดหน่อยเป็นหวัดเนาะช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วนะคะที่เชียงตุงก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเนาะวันนี้ตามหัวข้อเลยค่ะมีหลายๆท่านสอบถามเข้ามากันเยอะมากว่าที่เมืองไทยอ่ะเริ่มขายทัวร์ไหว้พระทัวร์ขึ้นพระธาตุอินแขวนแล้วนะคะเข้ามาเที่ยวประเทศพม่าได้หรือยังนะคะ ก็เข้ามาเที่ยวประเทศพม่าได้แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ช่วงเดือนตุลาเนี่ยเนาะสายการบินก็จะเริ่มบินแล้วนะคะจากกรุงเทพสู่ย่างกุ้งหลายๆท่านก็อยากจะมาไหว้พระขึ้นไปไหว้พระธาตุอินแขวนมาขอพรนู่นนี่นั่นเนาะก็สอบถามกันเข้ามาเยอะมากก็เข้ามาเที่ยวในประเทศพม่าได้แล้วนะคะแต่ อาจจะไม่ราบรื่นเหมือนแต่ก่อนนะในการที่จะเข้ามาเที่ยวประเทศพม่าจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะซึ่งนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากไกด์รุ่นพี่แล้วก็บริษัททัวร์ที่นี้ทำงานอยู่นะคะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวติดตามเลยค่ะการที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศพม่านะคะจะต้องมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือ e-visa นะคะในการที่เราจะไปขอ e-visa เนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณสามวันนะและค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ประมาณถ้าเรทเงินณวันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทในการที่จะขอ e-visa เนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือ พาสปอร์ตเอ่อ พาสปอร์ตที่มีอายุไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะคะสองก็คือรูปถ่ายค่ะรูปถ่ายที่ถ่ายภายในสามเดือนนี้เนาะสามเดือนนี้นะอ่ารูปถ่ายเนี่ยจะต้องเป็น สี่จุดหก เซนติเมตรคูณกับ สามจุดแปด เซนติเมตรนะคะแล้วก็สามนะคะจะต้องมี ใบ ฉีดวัคซีนที่ ดับเบิลยู เอช โอ ให้การรับรองนะคะสี่ก็คือตั๋วเครื่องบินไปกลับและห้าก็คือ ใบจองโรงแรมเนาะ Hotel Booking นะคะและถ้าเรามีครบห้าอย่างเนี่ยเราก็สามารถไปขอ e-visa ได้เลยใช้เวลาประมาณสามวันนะคะค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์หรือ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองนะคะเอกสารที่สองที่จะต้องมีเลยก็คือประกันโควิดค่ะซึ่งประกันโควิดเนี่ยนะคะค่าใช้จ่ายก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ยู เอส เหมือนกันค่ะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ พอเราเตรียมทั้งหมดนี้ครบแล้วนะคะเรานั่งเครื่องจากกรุงเทพนะคะมาลงที่ สนามบินย่างกุ้ง International เนาะเราก็จะต้องไปตรวจ เอ ที เค นะคะซึ่งทางทางรัฐบาลพม่าเนี่ยจะตรวจ เอ ที เค ให้เนาะค่าใช้จ่ายก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะคะตกอยู่เงินไทยประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถ้าเราตรวจแล้วไม่ไม่เป็นโควิดเนาะก็คือผ่านสามารถไปท่องเที่ยวได้เลยแต่ถ้าตรวจแล้วเป็นโควิดก็จะถูกกัก ควอรันทีนเนาะจะต้องเข้าควอรันทีนนะคะค่าโรงแรมค่าอะไรเราก็ต้องออกเองเนาะค่าใช้จ่ายเราต้องออกเองนะหลายๆท่านนะคะลูกทัวร์เก่าเนาะพอฟังแล้วก็เออเอาไว้ก่อนละกันเนาะแต่ก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะคะที่พร้อมที่จะจ่ายและพร้อมที่จะเดินทางมาเอ่อพี่ขอไว้พี่ไหว้พระไว้พี่บนไว้พี่ได้พี่อยากจะมากราบไหว้อีกรอบอ่ะอันนี้ก็ เอ่อส่วนด่านแม่สายท่าขี้เหล็กเมื่อไหร่จะเปิดนะคะมีหลายๆท่านถามเข้ามาเยอะมากซึ่งทางไทยก็เตรียมพร้อมมากเลยนะทั้งการทำความสะอาดทั้งการประชุมเพื่อที่จะเปิดด่านนู่นนี่นั่นเนาะแต่ทางพม่าก็ยังเงียบชิบอยู่เลยนะประชาชนเราก็รอแล้วรอเล่าลุ้นแล้วลุ้นเล่านะคะตามแล้วตามเล่าเนาะสุดท้ายก็ยังเงียบกริบเลยนะคะก็ต้องรอทางเนปิตอเนาะ ทางเขาเรียกอะไรอะต้องรอทางเนปิตออนุญาตมานะถ้าอนุญาตมาปุ๊บก็น่าจะเปิดได้ ถ้าด่านเปิดแล้วนะคะมันก็ดีทั้งสำหรับ ฝั่งไทยเพราะสินค้าก็จะได้แบบกระจายออกมาเนี่ยเนาะเพราะว่าอย่างเช่นโลตัสหรือแมคโครเนี่ยคนที่ไปเดินส่วนมากก็จะเป็นฝั่งพม่าไงคะแล้วก็มันก็จะดีสำหรับฝั่งประชาชนทางพม่าเราด้วยนะคะอย่างเช่นญาติผู้ใหญ่เราเนี่ยไปหาหมอก็ไปหาหมอฝั่งแม่สายไปไปซื้อของก็ไปซื้อของทางแม่สายถ้าเปิดด่านก็ ค่าสินค้าก็น่าจะถูกลง ถูกลงนี่ไม่ไม่ใช่หมายถึงแบบมันถูกเลยนะก็คือเราจะ save ในการแบบ ค่าขนส่งนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนเนี้ยอย่างเช่นเราสั่ง เค เอฟ ซี กินเงี้ยเนาะเราสั่งซื้อ คนที่เขารับหิ้วจากแม่สายแล้วค่าข้ามสะพานมันเออเราก็ต้องเสียตรงนี้อีกเนี่ยแต่ถ้าเปิดด่านเราจะไม่เสียค่าข้ามสะพานอย่างเงี้ยเนาะโอเคนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วถ้ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตอีกนะคะวันนี้ก็ลาแล้วสวัสดีค่ะ อ๋อก่อนที่จะลาเนาะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนินินอินเมียนมานินินเชียงตุงเป็นกำลังใจให้เราในการสร้างคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ